สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision จีนคาดต้นปีหน้าผู้โดยสารรถไฟลาวทะลุล้านช่วงตรุษจีน สำนักข่าวรอยเตอร์ได้อ้างรายงานแหล่งข่าวครับว่าทางการจีนคาดว่าจะมีผู้โดยสารมากกว่าหนึ่งล้านคนที่เดินทางผ่านเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่เพิ่งเปิดให้บริการไปยังลาวในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับเทศกาลตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวจีนนิยมเดินทางท่องเที่ยวแม้ว่าจะยังคงมีข้อจำกัดในการข้ามพรมแดนเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่รถไฟความเร็วสูงสายใหม่ระหว่างจีนลาวเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาสื่อท้องถิ่นจีนได้รายงานครับว่ามีผู้โดยสารมากกว่า สามแสน คนเดินทางผ่านเส้นทางรถไฟสายดังกล่าวในช่วงวี่ซรีโหมฮั่นของฝั่งจีนซึ่งเชื่อมต่อกับทางเหนือของประเทศลาว หลังการเปิดใช้บริการรถไฟสายดังกล่าวรัฐบาลได้ประกาศเตรียมแผนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เดินทางข้ามพรมแดนได้หากแสดงเอกสารการฉีดวัคซีนครบโดสตามขั้นตอนซึ่งจีนคาดว่าหลังจากที่ทางการลาวผ่อนคลายข้อจำกัดการข้ามพรมแดนจะมีผู้โดยสารนับล้านเลยนะครับจากประเทศจีนใช้บริการผ่านรถไฟสายนี้เข้าไปยังลาว ขณะเดียวกันครับรัฐบาลลาวก็เปิดเผยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลจะเร่งทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในห้าจังหวัดตามแนวรถไฟจีนลาวก่อนกำหนดการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างไรก็ตามครับยังไม่ชัดเจนนะครับว่าช่วงตรุษจีนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีผู้โดยสารมาตามการคาดหมายของจีนหรือไม่เนื่องจากมาตรการการเข้าประเทศยังไม่ได้รับการอนุญาตจากทางลาวก่อนนะครับแล้วก็ประเทศจีนก็ยังไม่ได้มีในเรื่องของท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องของการเปิดให้ประชาชนของตัวเองออกนอกประเทศได้ทั้งนี้ครับต้องขึ้นอยู่กับท่ามกลางความไม่แน่นอนของปัจจัยของเจ้าไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งได้มีสายพันธุ์ที่ได้กลายพันธุ์กลายเป็นเจ้าโอไมครอนนะครับนับตั้งแต่เปิดเส้นทางรถไฟสายนี้อย่างเป็นทางการมีการขนส่งสินค้าระหว่างกันมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวนหรือประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์แล้วนะครับโดยช่วงต้นปีหน้านี้ประเทศจีนมีแผนที่จะเพิ่มจำนวนตู้สินค้าและรถไฟจากปัจจุบันอีกเพิ่มเป็น สอง เท่าครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ